เอออันนี้ก็ต้องซาไหนสลี คนชั่วโมงอีกหลายแสน หลายแสนมาเดือนนึงมันก็มีลูกน้อง หมอ หมอผิดอะไรก็ไม่รู้หมอทำซีหมอแพทย์
ไม่เอาสิลูก เนี่ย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 ทุกคนดู ทุกคนดู ไปกัดหางเขาว่ามันใช่เรื่องไหม
หมอก็เลยชี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เจาะ
ทุกคน
แต่ว่าชั่วโมงไหน
ดื้อชิบเป่ง
คือ
ดื้อมากนะคะไอตัวน้ำตาลเนี่ยน้องฮันนี่ของเราเนี่ย พี่เชา
อยู่บุรีรัมย์
พี่เชามาหาแม่ลงมา เขาไม่เล่นกับหนูมานี่มา
เจาะหลัง
เออเออ
เจาะหลัง
อย่ามากัดหาง
ไปเดือนดีขึ้น
พอเลย พอเลย พอเลย
เออมันลามไปถึงนู่นนี่นั่นตอนแรกๆขามันไม่โตนะ